จ้า สวัสดีจ้า รีวิวรถไถรอบเย็นเด้อค่ะ ของร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ มื้อนี้ก็เย็นวันศุกร์วันที่แปดเนาะค่ะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของร้านเฮาก็คือ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่งค่ะ รถไถมือสองและ และอุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นผานพรวน ผานยกล่อง ผานเบิกค่ะ พวกขุดมันค่ะ พวกริปเปอร์ พวกโรตารี่ต่างๆ พวกตัวตัดหญ้าค่ะ เริ่มต้นกับรถไถฟอร์ดคันนี้เป็นฟอร์ดหกหกศูนย์ศูนย์ค่ะ หรือฟอร์ดหกพันหกเนาะค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพรวนให้ค่ะ สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ ถัดมาค่ะเป็นจอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ห้าดีจดปีห้าสิบหก ตัวรถใบดันแล้วก็มีผานพรวนค่ะ ใส่ยางหลังให้ใหม่ค่ะ ราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ เช็คพร้อมใช้ให้เด้อค่ะ ถัดมาค่ะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสี่ค่ะ เป็นรถตัก เป็น เอส พี คิดนำเด้อค่ะ มี จี พี เอส ติดตาม อ่า รถค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ถัดมาค่ะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที เด้อค่ะ เสาหลังคาแบบกลม แต่ว่าทางร้านติดสติกเกอร์เป็น เอส พี ค่ะ คันนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ ตัวรถใบดันผานพรวนค่ะ ได้ยางหลังใหม่ค่ะ ยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถัดมาค่ะเป็นยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ค่ะ ปีหกหนึ่ง ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพรวนค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ ปกติลงไว้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันค่ะ เค อาร์ ที ร้อยสี่สิบ Special ค่ะ เค อาร์ ที ร้อยสี่สิบ พัดมีเล่มทะเบียนเด้อค่ะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานสาม ปกติ เก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ มื้อนี้แม่ค้าไลฟ์ขาย แม่ค้าลงคลิปขายเพียงแค่ เก้าหมื่นบาทถ้วนเด้อค่ะ สำหรับ เค อาร์ ที ร้อยสี่สิบ ค่ะ เป็นโตที่มันมี พี ที โอ ทั้งหลังให้เลยเด้อค่ะ เราไปต่อใส่กับพวก อ่า เครื่องพวกโรตารี่หรือว่า อ่า พวกตัวตัดหญ้าก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ปีหกหนึ่งค่ะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนไหมค่ะ ให้เป็นผานพวนใหม่เด้อค่ะ ใบยี่สิบสี่นิ้วของตาเพชรค่ะ ยางหน้ายางหลังอยู่ราวๆ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เก็บเช็คสภาพเฮ็ดสีไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ สติกเกอร์ร้านค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่งค่ะ ร้านของเฮาก็จำหน่ายเงินสดเด้อค่ะ หรือว่าแนะนำลูกค้ายื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านค่ะ ถัดมาเป็นห้าศูนย์หนึ่งแปดเป็นตัว เอส พี ค่ะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนใหม่ของตาเพชรใบยี่สิบสี่นิ้วค่ะ ปีหกสี่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบชั่วโมง สี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ถัดมา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้าค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็ผานพวนสวยๆเดิมๆแปดร้อยชั่วโมงค่ะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ ถัดมาเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็ผานพวนใหม่ค่ะ ยางหน้ายางหลังก็ราวๆแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เก็บเช็คสภาพให้พร้อมใช้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปีหกศูนย์ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนใหม่ของตาเพชรใบยี่สิบสี่ค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่ ส่วนยางหลังก็ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ถัดมาเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ปีหกสี่ พันสามร้อยชั่วโมงค่ะ ปกติ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ มื้อนี้มีโปรลดเฉพาะคันนี้เนาะค่ะ เฉพาะคันที่ลงราคาว่าลดให้ห้าพัน ลดให้ ลดให้หมื่นหนึ่ง อันเป็นเฉพาะคันเด้อค่ะ บ่แม่นทุกคันเด้อ คันนี้ปกติ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ ที่แม่ค้าลงขายไว้หลายๆมื้อเนาะ มื้อนี้เหลือเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ ลดให้หนึ่งหมื่นบาทเด้อค่ะ ถัดมาค่ะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ปีหกสี่ค่ะ รถสวยเดิมค่ะ ตัวนี้สามร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงเนาะค่ะ ตัวรถใบดัน แล้วก็มีผานสามค่ะ เป็นผานบุกเบิกมา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ถัดมาค่ะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปีหกหกค่ะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนสวยๆเดิมๆค่ะ ใช้งานแค่นิดเดียวค่ะ สามร้อยสิบแปดชั่วโมงค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ รถคัดเกรดรถสวยเดิมค่ะ คันนี้เป็น L สามหกศูนย์แปด ดี ที อีกคันหนึ่งเด้อค่ะ สามหกศูนย์แปด ดี ที มีสองคันเด้อค่ะ คันอยู่กลางคลิปแล้วก็อยู่ท้ายคลิปเนาะค่ะ คนละคันกันเด้อ ตัวนี้เป็นตัว ดี ที คือกันแต่ว่าติดสติกเกอร์ เอส พี คันนี้ใส่ยางใหม่ให้สี่เส้นค่ะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนเด้อค่ะ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช ค่ะ ตัวนี้ปีหกห้าตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานเบิกผานสามเป็นของตาสร้างค่ะ ตรงรุ่นตรงสเปคเด้อค่ะ สีเดิมเบิดทั้งคันค่ะ ชั่วโมงแค่หนึ่งพันเก้าร้อยชั่วโมง ปีหกห้า หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทค่ะ หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเด้อค่ะ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช ค่ะ คันสุดท้ายค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพ่วนค่ะ ข้างหลังใส่ยางใหม่ให้ ใส่หลังคาให้ใหม่ค่ะ สี่พันกว่าชั่วโมง ปีหกสอง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนหารถไถมือสองกับอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ อ่า อยู่ใกล้ๆกันกับ แวะมาหาเฮาก็ได้เด้อค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ส่วน สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที มีสวยคันหนึ่งค่ะ กำลังเก็บสภาพอยู่ อยู่ประมาณสามแสนกลางๆเนาะค่ะ อีกประมาณสักสี่ห้ามื้อก็เก็บเสร็จ ผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาแวะมาชมกันได้เด้อค่ะ รถคันนี้สวยๆค่ะ สำหรับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ถ้าลูกค้ากำลังมองหาอยู่ค่ะ รถเครื่องเดิมๆค่ะ มาเก็บแค่สีแล้วก็เช็ครั่วซึมให้ค่ะ ด้านในสวยๆค่ะ พื้นเดิมโครงเดิมข้างในนี่ยังสวยเลยค่ะ คือสีเดิมที่มากับรถเด้ค่ะ บ่ทันได้แต่งได้แต้มอิหยังเด้ค่ะนี่ ผู้ใดสนใจ สี่ศูนย์ ดี ที คันนี้โทรมาหาแม่ค้าเด้อค่ะ รถสวยๆค่ะ เหลือเก็บสีเหลือเก็บงานเช็ครั่วซึมค่ะ ด้านท้ายก็สวยๆค่ะ ค่ะ ยังแน่นๆอยู่ค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปเด้อค่ะ สำหรับรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ